ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามา และทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ ดินแดนแห่งดวงดาวแห่งความโกลาหล เจ้าว่านี่มันเรื่องอะไรกัน คุยกันอยู่ดีๆแท้ๆทำไมองค์ราชินีถึงได้อารมณ์เสียขึ้นมากันล่ะ ก็ผู้หญิงนะสิ ดินแดนแห่งดวงดาวแห่งความโกลาหลนี้ ตอนนี้อยู่ในกำมือข้า จี้ชิงซวน น่าเสียดายที่เมื่อเทียบกับอาณาจักรเบื้องบนอันกว้างใหญ่แล้ว ที่นี่ก็เป็นเพียงดินแดนเล็กๆ ที่แค่ดีดนิ้วก็สามารถถูกลบเลือนให้หายไปได้ ราชินีแห่งความโกลาหลอย่างข้าก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นอีกนานแค่ไหน ทั้งหมดนี้ บางทีอาจเป็นเพียงการปูทางให้คนอื่นเท่านั้น น้องพี่พูดอะไรกับตัวเองอยู่เหรอ ท่านพี่ ท่านพี่มาได้ยังไง ท่านพี่กลับไปที่ตระกูลจีแล้วเหรอ ก็เพราะว่ามีบางเรื่องเกิดขึ้น ข้าถึงได้มาหาเจ้า ถึงเวลาที่เราจะสลับตัวตนกลับคืนกันแล้ว เอ๊ะ เกิดเรื่องยุ่งยากอะไรขึ้นเหรอ ก็ไม่มีเรื่องยุ่งยากอะไรหรอก แค่อยากจะสลับคืน ตอนนี้อาการของท่านแม่ก็ดีขึ้นมากแล้ว เมื่อสลับตัวตนคืนกัน เจ้าก็ไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง ดังเดินบนแผ่นน้ำแข็งบางๆ เหมือนเมื่อก่อน <laughs> ข้าเข้าใจแล้ว เป็นเพราะท่านพี่ทำเรื่องที่ต้องทำเสร็จหมดแล้ว ก็เลยคิดจะมาเอาสถานะของตนเองคืนไปใช่ไหมล่ะ ชิงซวน เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าไงงั้นเหรอ ข้าอุตส่าห์ทุ่มเทจัดการดินแดนดวงดาวแห่งความโกลาหลนี้ให้เป็นระเบียบ ปกครองดินแดนนับหมื่นลี้ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เอาอกเอาใจคุณชายอย่างยากลำบาก ท่าทีของคุณชายเพิ่งจะดีกับข้าขึ้นมาบ้าง ท่านพี่พูดแค่คำเดียว ก็คิดจะแย่งทุกอย่างไปหมดเหรอ เจ้าคิดว่าในโลกนี้มีเรื่องง่ายๆแบบนั้นด้วยเหรอ จีชิงซวน เจ้า แต่ทั้งหมดนี้ มันก็เป็นแค่เรื่องโกหก เจ้าไม่ใช่ข้า ข้าก็ไม่ใช่เจ้า หากเรื่องนี้ถูกเปิดโปง เจ้าเคยคิดถึงผลที่ตามมาบ้างไหม ดังนั้น ขอเพียงแค่ท่านพี่หายไป โลกนี้ก็จะมีเพียงซูซิงเกอร์คนเดียวไม่ใช่เหรอ ดูเหมือนว่าเพื่อที่จะฆ่าข้า เจ้าก็วางแผนเรื่องทั้งหมดนี้มานานแล้ว เพื่อที่จะมาแทนที่ข้างั้นเหรอ เจ้าช่างทุ่มเทความคิดเสียจริงนะ จีชิงซวน เจ้าไม่คิดถึงความเป็นพี่เป็นน้องเลยเหรอ ข้าก็ไม่อยากจะใช้กับดักนี้หรอก แต่ใครใช้ให้เจ้าคิดจะแย่งทุกอย่างของข้าไปล่ะ เจ้าไม่รู้หรอกว่าทั้งหมดนี้มีความหมายกับข้ามากแค่ไหน ถ้าเจ้ายังเป็นจีชิงซวนที่ดีของเจ้าต่อไป ก็คงไม่มีเรื่องมากขนาดนี้ หลายวันนี้ข้ากังวลมาตลอด ว่าวันหนึ่งคุณชายจะรู้ว่าข้าไม่ใช่ซูซิงเกอร์ตัวจริง กลัวว่าเขาจะทิ้งข้าไปโดยไม่ลังเล เจ้าบอกสิว่าข้าควรทำยังไง ข้าไม่มีทางเลือก เจ้าทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ ย่า เจ้า พลังของเจ้าทำไมจู่ๆ ฮึ ถ้าเจ้าหยุดมือตอนนี้ข้ายังพอจะให้โอกาสเจ้าได้ ท่านพี่ เจ้าคิดว่าข้ามีลูกไม้แค่นี้เหรอ ตำหนักใหญ่นี้เป็นศาสตราวุธวิเศษชิ้นหนึ่งเชียวนะ ยังไม่สำนึกผิดอีก ด้วยพลังแค่นี้ของเจ้า ยังคิดจะฆ่าข้าอีกเหรอ ย่า อะ เป็นไปไม่ได้ นี่มันวิชาอะไร ในเมื่อเจ้าไม่สำนึกผิด เช่นนั้นก็อย่าโทษข้าแล้วกัน ชิงเกอร์ คุณชาย โอ้ น้องสาวของชิงเกอร์ก็อยู่ด้วยเหรอ คุณชาย ท่านมาได้ยังไง ฮะฮะฮะ พวกเจ้าสองพี่น้องช่างสนิทกันจังนะ คุณชาย ท่านมาอย่างกระทันหัน ทำไมไม่แจ้งให้ข้าทราบล่วงหน้า ข้าจะได้ไปรับท่านที่นอกเมือง อ๋อ ข้าแค่อยากจะทำให้เจ้าประหลาดใจ ทำไม ข้ารบกวนเรื่องดีๆของพวกเจ้าเหรอ พวกเราจะมีเรื่องดีอะไรกัน อะ ชิงซวนคารวะคุณชายฉางเกอ ไม่ต้องมากพิธี ดูๆไปแล้ว พวกเจ้าสองคนหน้าตาเหมือนกันจริงๆ ต่อให้พวกเจ้าสองคนสลับตัวกัน ข้าคิดว่าก็คงไม่มีใครดูออกใช่ไหม จริงสิชิงเกอร์ ช่วงนี้ได้ยินเรื่องครึกโครมในอาณาจักรเบื้องบนบ้างหรือเปล่า คลึกโครม เฮ้อ ข้าเพิ่งกลับมาได้ไม่กี่วัน ก็มีคนใหญ่คนโตจากสำนักใหญ่ๆมาหาข้า อยากจะขอให้ข้าช่วยสืบหาร่องรอยของผู้สืบทอดวิถีมาร เอ๊ะ อะไรนะ ผู้สืบทอดวิถีมารคนนั้น ปรากฏตัวอีกแล้วเหรอ ใช่แล้ว ตอนนั้นเจ้านั่นหนีรอดจากมือข้าไปหลายครั้ง ข้าคิดว่ามันไม่กล้าออกมาแล้วซะอีก แต่ครั้งนี้มันพลาดท่าตอนที่จู่โจมผู้สืบทอดจวนเซียนสงครามแต่ไม่สำเร็จ กลับถูกเห็นหน้าตาตอนที่สู้กัน ถ้าอย่างนั้นจวนเซียนสงครามก็จะหาผู้สืบทอดวิถีมารตัวจริงเจอในไม่ช้าแล้วสินะ ถึงตอนนั้นคุณชายก็สามารถกำจัดมันได้อย่างง่ายดาย เจ้าอย่างโง่เด็ดขาด หากสถานะที่แท้จริงของเจ้าถูกเปิดเผย เขาจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ การที่พวกเจ้าสลับตัวตนกันในตอนนี้ ก็พอดีที่จะทำให้เจ้าได้อยู่ห่างจากเขา นี่คือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว ตกลงข้าพลาดเผยใบหน้าไปตอนไหน ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเพราะดวงตาสีทองกางเขนของเจ้านั่น ที่สามารถมองเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเจ้าได้ แต่การที่ไม่ได้ฆ่ามัน ก็ถือเป็นความผิดพลาดของเจ้าจริงๆ เช่นนั้น ต่อไปข้าควรทำยังไง หนีเอาชีวิตรอด หรือหาที่ซ่อนตัว หรือไม่ก็เปลี่ยนโฉมหน้า ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ไปภูเขาปีศาจ สมาวิพักษ์ต่อนางผู้นั้น นางคงรับเจ้าไว้เป็นแน่ เรื่องตระกูลจีที่ข้าเคยพูดกับเจ้า เจ้าคิดว่าอย่างไงบ้าง เรื่องตระกูลจี หากคุณชายยินดีจะช่วยพวกเราสองพี่น้อง พวกเราย่อมยินดี ชิงเกอบอกว่าพวกเจ้าสองพี่น้องอยากจะเป็นใหญ่ เช่นนั้นข้าย่อมต้องยื่นมือเข้าช่วยพวกเจ้าอยู่แล้ว ชิงซวน เจ้ารีบขอบคุณคุณชายสิ ที่แท้เป็นคุณชายที่ต้องการควบคุมตระกูลจี คิดดูก็ใช่ อย่างไรเสีย ตระกูลจีก็เคยมีคนระดับบรรพชน สถานะของจีชิงซวนสู้จีเหยาซิงไม่ได้ พลังก็ยังห่างไกลมาก ยังไงก็ต้องเป็นข้า ในเมื่อคุณชายฉางเกอยินดีจะช่วยพวกเราสองคน ชิงซวนก็จะทุ่มเทสุดกำลังเจ้าค่ะ ดีมาก ยังไงซะข้าก็ยังเป็นคนนอก หลักๆแล้วก็ยังต้องพึ่งพาพวกเจ้าเอง เจ้าค่ะ เอาละข้าจะพาคุณชายไปพักผ่อน ให้ชิงเกอปฏิบัติท่านดีๆดีกว่าเนอะ ชิงเกอ เดี๋ยวนี้เจ้ามั่นใจขึ้นเยอะเลยนะ ซูซิงเกอ ชอบสลับตัวนักใช่ไหม เพื่อตัวเจ้าเอง ข้าแนะนำให้เจ้าลืมเขาซะเถอะ เจ้าคงจะไม่อยาก ถูกเขาฆ่าด้วยมือตัวเองหรอกนะ ฮ่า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  ตระกูลจีเลนกาย ได้ยินมาว่าครั้งนี้คุณหนูชูเย่กลับมาพร้อมกับข่าวว่าบรรพชนยังไม่ตาย ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า รู้สึกว่า8-9 ส่วนน่าจะจริง ไม่อย่างนั้นพวกผู้อาวุโสคงจะไม่ประชุมกันบ่อยขนาดนี้ ท่านบรรพชนในตอนนั้นคือบรรพชนผู้สร้างคุณูปการใหญ่หลวงให้แก่อาณาจักรเบื้องบน หากมีท่านอยู่ตระกูลจีของพวกเราจะต้องกลับมารุ่งเรืองเหมือนในอดีตแน่นอน ถูกต้องท่านบรรพชนในตอนนั้นถูกขนานนามว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์สูงสุดในอาณาจักรเบื้องบนหลังยุคต้องห้าม เทียบกับกู่ฉางเกอที่กำลังรุ่งโรจน์อยู่ในตอนนี้ ก็ไม่ได้ไปกว่ากันเลย ขณะนี้อาณาจักรเบื้องบนกำลังเผชิญกับภัยพิบัติที่ปกคลุมอยู่ชั่วนิรันดร์ และพระราชวังแห่งมนุษย์ก็กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในการจัดการกับมัน หากท่านบรรพชนอยู่ที่นี่เขาจะสามารถแก้ไขมันได้อย่างง่ายดาย มีคนมา ใครกัน นั่นคุณหนูชิงสวน รีบไปแจ้งท่านเจ้าบ้าน บอกว่า คุณชายฉางเกอมาแล้ว ที่นี่คือที่ที่น้องสาวอาศัยอยู่มาโดยตลอดสินะ ข้าเพิ่งจะเคยมาครั้งแรกเลย ฮ่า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 น้องสาวของเจ้าคนนี้ลูกเล่นแพรวพราวกว่าเจ้าเยอะ ตระกูลจี ไม่คิดเลยว่าจะกลับมาเร็วขนาดนี้ ข้าไม่ใช่หมากตัวเล็กๆที่พวกเจ้าจะบีบก็ตายจะคายก็รอดได้ตามใจชอบอีกต่อไปแล้ว บรรพชนตระกูลจีงั้นเหรอ เหมือนจะได้ยินข่าวที่ไม่ธรรมดาอยู่นะ ข้าจำได้ เขาเหมือนจะชื่อจีเซิ่งชู ทั้งยังเคยเป็นบรรพชน หากนับตามลำดับอาวุโสจริงๆ เจียงหยางก็ยังถือว่าเป็นรุ่นหลังของเขานะ ตระกูลจีมีความทะเยอทะยานไม่น้อย เกรงว่าจะร่วมมือกับสำนักเต๋าในอาณาจักรเบื้องบน เพื่อช่วยบรรพชนของพวกเขาออกมา หากมีเขาอยู่ แผนการควบคุมตระกูลจีของข้าคงจะสูญเปล่า เช่นนั้นก็ให้มันตายสนิทไปเลยดีกว่า
คุณชายฉางเกอเดินทางมาไกลนับล้านหลีถึงตระกูลจีของข้า ช่างนับเป็นเกียรติแก่วงตระกูลอันต่ำต้อยของข้ายิ่งนัก
ฉางเกอคารวะท่านเจ้าบ้าน จีห้าว ท่านนะ
จิงสวนเจ้าก็เหมือนกัน คุณชายฉางเกอจะมาเยือนเผ่าของเราทำไมไม่แจ้งให้ท่านนาทราบล่วงหน้าล่ะ ทำให้ท่านนาไม่ได้เตรียมตัวเลย
เจ้าบ้านจีเกรงใจแล้ว ครั้งนี้ฉางเกอมาเพียงเพื่อพาชิงเกอมาพบกับมารดาบังเกิดเกล้าของนาง ความสัมพันธ์ระหว่างชิงเกอกับชิงซวน ท่านเจ้าบ้านจีคงจะทราบดี
เป็นเช่นนี้นี่เอง คุณหนูชิงเกอคนนี้คือพี่ของชิงสวน เหมือนกันจริงๆ พวกเจ้าสองคนเหมือนแกะออกมาจากพิมพ์เดียวกันเลย
ท่านนะ
ไอ้ยา เป็นหญิงงามที่ล่มเมือง ผู้มีพรสวรรค์สูงส่งทั้งคู่เลย
ฮะ เหมือนข้าเพิ่งจะรู้จักท่านนะ เจ้าบ้าน ไม่ทราบว่าตอนนี้ท่านเจ้าบ้านจะพาพวกเราไปพบคนได้หรือไม่
คุณชายฉางเกอพูดอะไรเช่นนั้น จะพาพวกท่านไปตรงนี้ล่ะ
ข้าต้องทุ่มเทความคิดใช้เล่ห์เหลี่ยมมากมายถึงจะทำได้สำเร็จ แต่สำหรับคุณชายแล้วเป็นเพียงแค่คำพูดเดียว แล้วข้าจะไม่รักเขาได้ยังไง ดูสิ นั่นคุณชายฉางเกอละ
เขาคืออันดับหนึ่งของอาณาจักรเบื้องบน ผู้พิชิต ดินแดนลุกล้ำทั้ง8และอาณาจักรทั้ง10
ในชีวิตนี้ข้าถึงกลับได้ใกล้ชิดกับคนระดับนี้ ไม่รู้ว่าข้าจะมีโอกาสบ้างหรือเปล่า
เจ้ากล้ามากนะ จักรพรรดินีแห่งราชวงศ์อมตะอูซวงเพิ่งจะขึ้นครองราชย์เจ้าคิดจะส่งตัวเองไปให้นางประหารหรือไง
เขามาที่นี่ได้ยังไง แค่เพื่อมาพบท่านป้าจีเซียเหรอ ไม่ได้ ต้องไปบอกท่านพี่
จีเหยาซิง ดีมาก ด้วยความเร็วขนาดนี้ การทะลวงสู่ระดับกึ่งนิพพาน คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม
ท่านพี่ ท่านพี่ กู
ชูเย่ ข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้ว ว่าเจ้าเป็นองค์หญิงตระกูลจี เจอเรื่องอะไรก็ต้องใจเย็น ความสง่างามที่ควรมีก็ต้องมี
กูช้างเกอร์มาแล้ว
ฮะ ไงนะ
ท่านพี่ ท่านว่ากูช้างเกอร์มาตระกูลจี ก็เพื่อพาพี่สาวของจีชิงซวนมาพบญาติจริงๆเหรอ
พูดยาก กูฉางเกอคนนี้เจ้าเล่ห์เพทุบาย กินคนไม่คายกระดูก แต่เรื่องมันคงจะไม่เรียบง่ายขนาดนั้น เพียงแต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของพวกเราคือช่วยบรรพชนที่ถูกขังอยู่ที่คุนซานออกมา ส่วนกูฉางเกอ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง อย่าไปข้องเกี่ยวจะดีกว่า จริงสิ ยังมีคนผู้นั้นอีก ช่วงนี้อย่าได้ไปมาหาสู่กันอีกล่ะ ตอนนั้นเพื่อไม่ให้ล่วงเกินกูฉางเกอ ข้ากลับต้องทิ้งเขาไป แต่เจ้ากลับทำได้ดีเลยนี่ ตอนนี้ยังไปสนิทสนมกับเขาอีก
เอ๊ะ ท่านหมายถึงเจียงเฉินเหรอ ที่แท้ ท่านพี่ก็รู้เรื่องทั้งหมด แต่ข้าว่าเขาเป็นคนดีนะ แถมยังเป็นผู้สืบทอดของปรมาจารย์เทพต้นกำเนิด ครั้งนี้ที่คุณซาน หากไม่ใช่เพราะเขาช่วย ข้าก็คงไม่ได้ยินเสียงเรียกของท่านบรรพชน แล้วก็ทุกครั้งที่พวกเราพบกันก็ระวังตัวมาก เขาก็ปลอมตัวด้วย ครั้งที่แล้ว ถ้าไม่ใช่ท่านพี่เปิดโปงเขา เขาก็คงจะไม่ถูกฉางเกอพบง่ายๆหรอก
โทษข้าหรือ เจ้าอย่าลืมสิว่าเขากับกูฉางเกอเป็นศัตรูกัน ในฐานะองค์หญิงตระกูลจี ทุกเรื่องต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของตระกูลเป็นหลัก อีกอย่าง กูฉางเกอน่ากลัวแค่ไหน เจ้าไม่รู้หรือ พลาดพลั้งเพียงนิดเดียว อาจจะถึงตายได้เชียวนะ
รู้แล้วน่ารู้แล้ว
เฮ้อใหญ่โง่เอ้ย เจ้าจะใช้ประโยชน์จากเขาได้ แต่ห้ามคบหาด้วยความจริงใจ เขาไม่ใช่คนดีอะไร
เจ้า เจ้าคือ ชิงเกอของข้า ข้าเองท่านแม่ ชิ ขนาดแม่แท้ๆของเจ้าก็ยังแยกพวกเจ้าสองพี่น้องไม่ออกอีกเหรอ ไม่รู้ว่านี่เป็นโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ แล้วจะเป็นอะไรไปล่ะ ชีวิตนี้ข้ายังได้พบท่านแม่อีกครั้ง นี่ก็ถือเป็นโชคดีแล้ว ชะ ชิงเกอของแม่ เป็นแม่ที่ผิดต่อเจ้า หลายปีมานี้เจ้าคงจะลำบากมาก
ช่างเป็นการพบกันที่น่าซาบซึ้งจริงๆ พวกเขาสองแม่ลูกหลายปีมานี้คงจะลำบากไม่น้อย
ตาแก่นี่มันนักแสดงมืออาชีพหรือเปล่าเนี่ย เรื่องของสองแม่ลูกตลอดหลายปีมานี้ ไม่ใช่เป็นเพราะฝีมือของเจ้าหรือไง จริงสิ ท่านเจ้าบ้านจี ช้างเกอได้ยินมาว่าท่านบรรพชนจีเซิ่งชูไม่ได้ตาย แต่ถูกขังอยู่ ไม่ทราบว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่
อะ ข่าวนี้ แพร่ไปเร็วขนาดนี้เชียวเหรอ พูดตามตรงข่าวนี้พวกเราก็เพิ่งจะรู้เมื่อไม่นานมานี้ ท่านบรรพชนถูกขังอยู่ที่ขุนซานที่เต็มไปด้วยอันตราย ตอนนี้ตระกูลจีกำลังปรึกษาหารือกันว่าจะร่วมมือกับสำนักเต๋าภายนอกเพื่อช่วยท่านบรรพชนหรือไม่
ที่แท้คือคุณซาน ภูผาเซียนราชาในตำนาน ว่ากันว่ามีเซียนราชาสิ้นชีพอยู่ที่นั่น พลังเซียนและแรงกดดันที่หลงเหลือทำให้บริเวณโดยรอบหลายร้อยลี้กลายเป็นเขตต้องห้ามแห่งชีวิต ผู้อาวุโสเซิ่งชูในตอนนั้นสร้างคุณูปการใหญ่หลวงให้แก่อาณาจักรเบื้องบน คุ้มครองสรรพชีวิตนับล้าน ชื่อเสียงโด่งดังกระเทือนเลือนลั่น ช้างเกอนับถืออย่างยิ่ง หากตระกูลจีมีแผนจะไปช่วย โปรดแจ้งให้ฉางเกอทราบ ฉางเกอยินดีจะช่วยอย่างสุดความสามารถ
คุณชาย คำพูดนั้นมัน
ยิ่งไปกว่านั้น เขายังเป็นบรรพชนของชิงเกอ ตามเหตุผล ข้าก็ควรจะช่วย
ไม่คิดเลยว่าคนระดับนี้จะยังใจอ่อนกับสตรี เช่นนั้นถึงตอนนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ส่งจีชิงสวนให้เขาไปด้วยเลย เด็กสาวสองคนแลกกับความรุ่งเรืองชั่วนิรันดร์ของตระกูลจี คุ้มค่ายิ่งนัก
คุณซาน เมืองคุณอู่ ได้ยินข่าวลือหรือไม่ บรรพชนจีเซิ่งชูของตระกูลจี ยังมีชีวิตอยู่ และถูกขังอยู่ที่คุณซานนี่เอง
หา นั่นมันบรรพชนจะกี่ยุคกันแล้วเนี่ยมิน่าล่ะ ช่วงนี้ถึงมีกองกำลังมากมายมารวมตัวกันที่นี่
ข้าว่าอีกไม่นาน เราสำนักอมตะและลัทธิเต๋าสูงสุด จากทั่วอาณาจักรเบื้องบน ก็จะมารวมตัวกันที่นี่ แต่ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้บำเพ็ญเพียรมากมายที่แสวงหาวาสนาเซียนราชาแห่งคุนซาน ต้องกลายเป็นเถ้าธุลีภายใต้อาคมของมัน ข้าว่าครั้งนี้ ก็คงจะไม่จบสวย
เจ้านี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทีนะ ได้ยินมาว่าครั้งนี้ คุณชายฉางเกอ ก็จะมาช่วยด้วยนะ
คุณชายฉางเกอ เขากับตระกูลจีสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ได้ยินมาว่าคุณชายฉางเกอ นับถือจีเชิงซูมาก คิดว่าการช่วยเขาออกมาสำหรับอาณาจักรเบื้องบนในตอนนี้ ถือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่
แต่ถ้าในอนาคตบรรพชนทั้งสองสามารถอยู่ร่วมกันได้ อาณาจักรเบื้องบนจะกังวลเรื่องความไม่สงบสุขไปใหญ่
ดูสิ นั่นคนจากสำนักดาบสวรรค์ พวกเขาเหมือนจะมีความแค้นใหญ่กับตระกูลจี เป็นพวกที่มาป่วนหรือเปล่า
ท่านเจ้าสำนัก พวกเรายังจะไปแก้แค้นที่คุณซานอีกเหรอ
แก้แค้นกับผีนะสิ ไม่ได้ยินหรือว่า พวกเขาบอกว่ากูฉางเกอจะเข้าร่วมด้วย ยังจะเอาหัวไปแก้แค้นอีกเหรอ
ดูสิ นั่นเรือของเผ่าเหลนกาย แถมยังมีราชาหกมงกุฎจากสถาบันเซียนแท้ และยังเทพธิดาหงสวรรค์ ท่านพี่เหลียวเก่งจริงๆ ถึงกับรู้จักคนใหญ่คนโตมากมายขนาดนี้ ครั้งที่แล้วตอนที่ตามท่านอาจารย์ไปตีเมืองเทียนลู่ ข้าเคยเจอพวกเขาครั้งหนึ่ง ท่านพี่เหลียว กู นั่นคือน้องสาวของกูฉางเกอ กูเซียนเอ๋อยังไงล่ะ นางนั่นเอง ถ้าพวกเราสามารถเข้าตานางได้ และได้เป็นน้องเขยของกูฉางเกอแล้วก็ เจ้ามีกี่ชีวิตก็ไม่พอตายหรอก น่าเสียดายที่คุณชายฉางเกอไม่ชอบผู้ชาย ไม่อย่างนั้นข้าคงจะไปยั่วเขาแล้ว
กูฉางเกอจะช่วยตระกูลจี งั้นเหรอ เขาจะใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ?